สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งข้อมูลล่าสุดในวันนี้สำหรับพี่น้องประชาชนที่มีประกันสังคมหรือว่าเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33และก็มาตรา39นะครับเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วซึ่งทางกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมแจ้งผู้ประกันตนตามมาตรา33และก็มาตรา39ใช้สิทธิ์ทำฟันฟรีนะครับ900 บาทต่อปีโดยที่ไม่ต้องสำรองจ่ายซึ่งสิทธิ์ทำฟันนี้เป็นแบบปีต่อปีเท่านั้นก็สามารถใช้บริการทันตกรรมเกี่ยวกับการถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนผ่าฟันคุดในสถานพยาบาลที่มีสติ๊กเกอร์นะครับซึ่งก็มีการเขียนว่าสถานพยาบาลแห่งนี้ให้บริการผู้ประกันตนกรณีทำฟันภายในสิ้นเดือนธันวาคม 2565 นี้นะครับสำหรับการใช้สิทธิประกันสังคมรับบริการทันตกรรมก็มีดังต่อไปนี้ 1. ถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนและผ่าฟันคุดสามารถใช้สิทธิ์ได้ไม่เกิน900 บาทต่อปี 2. ใส่ฟันปลอมชนิดถอดได้บางส่วนนะครับจำนวน 1-5 ซี่สามารถเบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน 1,300 บาทหากว่าจำนวนมากกว่า 5 ซี่เบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน 1,500 บาท 3. ใส่ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปาก 1. ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากบนหรือว่าล่างเบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน 2,400 บาทภายในระยะเวลา 5 ปีนับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียมวงเล็บ 2 ฟันปลอมชนิดถอดได้ทั้งปากและก็ล่างเบิกได้เท่าที่จ่ายจริงในวงเงินไม่เกิน 4,400 บาทภายในระยะเวลา 5 ปีนับตั้งแต่วันที่ใส่ฟันเทียมทั้งนี้ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 จะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 เดือนภายในระยะเวลา 15 เดือนก่อนวันรับบริการทางการแพทย์และเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางสายด่วนประกันสังคมเบอร์โทร 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงก็เป็นข้อมูลล่าสุดที่นำมาแจ้งให้กับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และก็มาตรา 39 ได้รับทราบกันและเรื่องนี้ทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook รองโฆษกรัฐบาลคุณรัชดาธนายเลกเพิ่มเติมได้ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ